ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของ Toyota Revo สีขาวราคาไม่ข้าม 400,000 เกียร์ manual หน้าหมูป่าปี 2021 คันนี้เลยพี่นะครับราคาแค่ 399,000 แถมเลขไมล์แค่ 50,000 เท่านั้นนะครับ น้อยมากนะใครตามหาอยู่ก็ห้ามพลาดเลยนะพี่ คันนี้นะครับเป็นตัว 2.4 Revo Smart Cab Z Edition ตัว NT นะครับปี 2021 นะครับเป็นตัวหน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะครับ ราคานะครับนะ399,000 ราคาดีด้วยแถมมีแคลิบอยนะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายให้แล้วเรียบร้อย ใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับโดยรวมนะยางของ Goodyear พี่ปี 2024 นะครับจัดการให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีในส่วนของแคลิบอยนะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นรถหน่วยงานนะครับประวัติศูนย์มีการเข้าศูนย์ทุกระยะแถมกับกันชนให้แล้วเรียบร้อยตาม standard ป้ายแดงจะไม่มีในส่วนของกันชนให้นะครับสติกเกอร์ Z Edition อยู่ครบคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนพี่ หน้าจอนะครับโอ้โหขนาด 8 นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เป็นจอทัชสกรีนนะครับของแท้จากทาง Toyota ด้านในกว้างขวางนะครับตัวเบาะผ้าไม่ขาดไม่ยืดตัว ใครๆได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับล้อแม็กอลลอยรอยปีนฟุตบาทไม่มีเนาะส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันนะครับทุกซอกทุกมุมเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปนะครับ ครับสวัสดีครับนะสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมแมนเพชรยนต์กระบะมือ2นะครับบอกเลยว่ากระบะช่องนี้นะครับคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็อัปเดตไวสุดแล้วนะครับสำหรับตัวเตี้ยช่องนี้ใครกดติดตามไว้ผมว่าไม่พลาดแน่นอนนะครับก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นในส่วนของ Toyota Revo 2.4 นะครับตัว NT Smart Cab Z Edition โอ้โหชื่อยาวหน่อยนะครับเป็นตัวหน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นรถปี 2021 เลขไมล์ 50,000 เท่านั้นนะครับเกียร์ manual คันนี้ใครตามหารถไปใช้งานนะครับตอบโจทย์กับแคลรี่บอยด้วยนะครับคันนี้เลยพี่เพราะว่าเลขไมล์น้อยแล้วก็ราคาดีนะครับราคาแค่ 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 เองโอ้โหได้ขับกระบะนะตัวเตี้ยด้วยนะครับคันนี้ใครอยากเอาไปทำมาหากินนะตอบโจทย์สุดครับด้านหน้าก็มาพร้อมกับในส่วนของโครเมียมนะครับที่เป็นเขี้ยวหมูป่าแบบนี้เลย นะครับกระจังด้านหน้าสวยๆสีดำเป็น no black ตรงนี้นะครับและที่สำคัญในส่วนของตัวโคมไฟนะครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะครับ คันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ นี่ครับ มันเริ่มเลยนะเท่าฝ่ามือผมเลยนะ พี่ดูดิทำมาใหญ่มากนะโลโก้ของเขานะครับแล้วก็สันเหลี่ยมของตัวฝากระโปรงสวยๆใสๆนะครับ รอยแหวนขูดไม่ใช่รอยแหวนขูดนะครับรอยลักยิ้มนะไม่มีเลยนะสภาพของโคมไฟสวยทั้งสองฝั่งใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่านะครับและที่สำคัญในส่วนของตัวแก็บนะครับระหว่างกันชนนะครับไม่มีอาเลยพี่รถคัดเกรดรถหน่วยงานนะมีการเข้าศูนย์ทุกระยะรถพวกนี้มันดีไงครับดีตรงเข้าศูนย์ทุกระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกระยะแน่นอนนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนยางนะทุกระยะยางไหนที่เสื่อมสภาพ3เกิน3ปีแล้วเขาเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับ คันนี้ก็เป็นยางของ Goodyear นะครับนะเป็นยางของ Goodyear ปี 2024 นะครับล้อแม็กขอบ 16 โอ้โหนะรอยปิดฟุตบาทไม่มีเลยพี่ ยางปีใหม่มาในขนาดยางนะครับนะ215/65 R16C นะครับก็เป็นยางดอกใหญ่ นี่เลยครับยางปีใหม่ยางยี่ห้อด้วยนะ ด้านในนะครับตัวโช้คสวยๆนะพี่ แล้วก็เสลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคเนาะใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่า ตัวกระจกนะสวยๆสีดำด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ฟิล์มนะครับผสมประหลอดมาประมาณ 10%แต่ผมดูจากฟิล์มแล้วจากสภาพฟิล์มนะ น่าจะได้เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะครับ นี่เลยนะมันเสื่อมสภาพแล้วนะ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับไม่ต้องห่วงเนาะแล้วก็ด้านในก็ถือว่าสะอาดสะอ้านตัวเบาะนี้ก็ไม่ได้ขาดไม่ยุบตัวอะไรนะครับ โดยรวมนะครับ โดยรวมคันนี้ผมให้อยู่ที่ 95 คะแนน นะครับ ถ้าล้างแล้วนะล้างแล้วผมให้อยู่ที่ 95 คะแนน 100 คะแนนนี้ผมให้ป้ายแดงไป นะครับ ด้านหลังตัวเบาะตรงนี้ก็ทำการถอดไปทิ้งนะครับ เพราะว่ามันขาดเนาะ ก็มีการเบิกศูนย์ใหม่ให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเนาะและที่สำคัญนะครับ ด้านในนะอุปกรณ์ถอดล้อชุดแม่แรงนะครับคันไหนไม่มีผมต้องซื้อมาใส่ให้นะเหมือนกับคันนี้นะผมต้องซื้อมาเบิกมาใส่ให้ใหม่นะครับ ลูกค้าห้ามไปซื้อใส่เองเด็ดขาด เซลล์ท่านไหนบอกว่าลูกค้าไปซื้อเองเถอะครับ มาบอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้ นะครับ และที่สำคัญในส่วนของประตูตัวแคปนะครับสวยๆเนาะ นี่ครับตัวหัวน็อตคานบี นะพี่ สวยกิบทั้งสองนะ ผมขออนุญาตเปิดกระดูกงูฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ กระดูกงูฝั่งนี้นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยๆวิธีเช็คเม็ดอาร์คไม่ใช่ว่าเช็คเฉพาะด้านหน้าด้านเดียวนะครับ เอานิ้วสอดเข้าไปด้านหลังด้วย มันต้องเป็นเม็ดอาร์คทั้งสองฝั่ง จำไว้เสมอต้องเป็นเม็ดอาร์คทั้งสองฝั่งนะครับ มันจะเป็นเหล็ก2แผ่นเนาะประกบกันอยู่อย่างเงี้ย นะครับ วิธีเช็คอย่างเงี้ยนะครับ ใครที่จ้างช่างมานะครับนะที่ดูรถไม่เป็นนะครับ มาหาผมก็ได้นะไม่ต้องไปเสียเงินจ้างช่าง 5,000 10,000นะครับ สุดท้ายแล้วช่างก็เดินมาหาผมอยู่ดีนะครับ พี่ครับอย่าผมช่วยปิดการขายให้ผมขอ 5,000 ผมว่าไม่โอเค นะครับ ผมว่าไม่โอเคนะ แต่ถ้าเป็นคนรู้จักกันนะครับ รู้จักกันมานานแล้วนะครับนะเป็นเพื่อนเป็นฝูงอย่างเงี้ยเอามาได้ นะเอามาได้เลยนะครับ ที่มาด้วยกันมาดูรถมาดูอะไรนะ ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ในส่วนของตัว แครี่บอย นะครับอยู่ในสภาพดีเหมือนกัน ในส่วนของ แครี่บอย นะครับผมก็จะไม่ได้เก็บสีให้ นะครับนะไม่ได้เก็บสีให้ แต่ถ้าผมแถมไม่ได้ผมก็จะแถมให้นะครับ แต่ขอให้อยู่ในเงื่อนไขเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ส่วนของตัวรถ แต่อยู่ในสภาพดี สีไม่มีแตกแครี่บอยแท้ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อย หน้าต่างเปิดได้ นะครับด้านหน้าต่างเปิดได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว หน้าต่างที่เป็นกระจกเครื่องบินอยู่ตรงเนี้ย ตัวนี้แพงนะ 20,000 กว่าบาทได้แหละเนี่ย รวมค่าติดตั้งแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคัสซีนะฝั่งนี้นะครับ ก็ไม่มีการตัดต่อมา นะครับด้านหลังสวยๆนะมีในส่วนของกันชนให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะกันชนก็ปกติตาม standard ป้ายแดงนะครับออกจากป้ายแดงมาตัวเตี้ยจะไม่มีกันชนให้นอกจากจะเพิ่มในส่วนของ margin ของเซลล์ทางป้ายแดงที่เขาแถมให้ นะครับแต่คันนี้น่าจะติดตั้งมาจากข้างนอก เนาะและที่สำคัญนะครับขออนุญาตเปิดในส่วนของภายในให้ดู นะครับ ในส่วนของภายในนะครับอันนี้ก็รถเข้าใหม่จริงๆนะครับยังไม่ทำการล้างเนาะแต่ผมล้างนี่บอกเลยว่าดำปิดแน่นอนนะครับ liner ก็ไม่ได้ช้ำมาก นะครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้เป็น liner ของแท้จากทางโตโยต้าด้วยนะครับและที่สำคัญในส่วนของตัวสะโพกซ้ายตัวเหล็กพับนะครับ อยู่ครบนะหัวน็อตนี่กริบ ทั้งสองฝั่ง นะครับผมว่าคุ้มค่านะ ผมว่าคุ้มค่าเลยแหละนะครับช่องนี้ พลาดไม่ได้กดติดตามไปด้วย รวมแคปตัวเตี้ยทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นแคปเพราะว่าผมมีช่อง4ประตูอยู่นะผมเคยเอาแคปไปลงแล้วนะ ลูกค้าบ่น FC บ่นนะครับพี่ผมไม่อยากดูผมอยากดู4ประตูยกสูงนะครับช่องนู้นก็สามารถไปกดติดตามได้ช่องนู้นก็จะเป็นในส่วนของช่องชื่อช่องนะครับกระบะมือ2แมนเพชรยนต์มันจะสลับกันนะช่องนี้ก็เป็นช่องแมนเพชรยนต์กระบะมือ2นะครับก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันเนาะ ตัวโคมไฟนะครับรอยจุด condense ไม่มีไอน้ำไม่มีไม่มีจุดแตกหักนะครับอยู่ในสภาพดีสติกเกอร์ Z Edition อยู่ครบผมขออนุญาตดึงออกนะครับ จะได้เห็นกันฝั่งนี้ชัดๆเนาะนี่ครับ สวยไหม สวยพี่ขาวเดิมรอบคัน ไม่มีตรงไหนเพี้ยนไม่มีชิ้นไหนเพี้ยนนะครับนอกจากแคลรี่บอย เพราะว่าแคลรี่บอยมันไม่ใช่ของเขาอยู่แล้วนะมันไม่ใช่สีจากโรงงานอยู่แล้วเป็นสีพื้นฐานจากที่แคลรี่บอยเขาทำสีมานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ นะครับ ด้านในสะอาดสะอ้านพี่รถหน่วยงานเลขไมล์แค่ 56,456 แค่นั้นนะครับ ในส่วนของคาน B หัวน็อตนี่กริบพี่ไม่ต้องพูดถึงครับ นะแล้วก็ในส่วนของตัวสภาพแคป ส่วนมากที่เราเห็นนะครับตรงนี้มันจะเละ นะครับเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติมันจะเป็นรอยเหมือนโดนอะไรกระแทกนะครับ มันจะมีทุกคันแต่คันนี้อยู่ในสภาพดีเพราะอะไรครับ คน ที่ไม่เคยขึ้นแคปเขาจะปิดประตูนี้ก่อน เนี่ยเขาจะปิดประตูนี้ก่อน นะครับหรือปิดไม่สุดนะหรือปิดไม่สุดจะเปิดไว้ประมาณนี้แล้วก็ นี่ครับอยู่ประมาณนี้นะอยู่ประมาณนี้อันนี้ไปก็กระแทกเห็นไหมครับมันก็จะไปกระแทก ขออนุญาตรับสายแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้ขออภัย FC ด้วยนะลูกค้าโอนจองมาผมไม่รู้นะครับเขาได้โทรมาบอก <laughs> โอเคนะครับโอนจองกันเข้ามาได้นะครับนะก็เรื่องเงินจองนะส่วนมากผมจะได้ยินข่าวว่า คืนจริงหรือเปล่านะครับผมไปจองเต็นท์อื่นมาเต็นท์อื่นไม่เคยคืนเลยนะครับเต็นท์ผมเป็นระดับประเทศนะครับไม่ทำเสียชื่อเสียงแน่นอนพี่นะครับไม่ต้องกังวลนะเรื่องเงินจองคืนให้เต็มทุกบาททุกจำนวนไม่มีหัก3ไม่มีหัก7ครับ จองมา10,000ก็คืน10,000นะครับนะจองมา 5,000 ก็ 5,000 นะครับก็แล้วแต่เคสไปนะครับโอเค นะครับในส่วนของตรงนี้เราจะเห็นในส่วนของตรงนี้นะที่มันเละๆนะครับก็คือประตูมันปิดไม่สนิทนะครับประตูมันอยู่ประมาณนี้แล้วทำการปิดนะไอ้ตรงนี้ไปกระแทก นะครับไอ้ตรงนี้ไปกระแทกแล้วสีก็แตกแต่คันนี้ผมบอกเลยว่าสีนี่กริบ นี่ครับ ตัวซิลิโคนอยู่ครบนะแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาด นะครับใครได้ไปคุ้มค่านะคันนี้ นะครับเดิมๆรอบคันนะครับแล้วก็ที่สำคัญขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันเนาะมาจะได้เห็นกันสภาพกันชัดๆเจนๆไปเลยนะครับ มาขออนุญาตสตาร์ทรถเหยียบคลัตช์ก่อนเนาะ นะครับ ระบบความปลอดภัยใหม่นะครับนะขออนุญาตเลขไมล์ก่อนแล้วกันนะ 56,456 กิโลเมตร นะครับนะคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญ นะครับเวลาเราสตาร์ทรถนะครับถ้าไม่เหยียบคลัตช์จะไม่สามารถสตาร์ทได้ เพราะอะไรครับ เคยจำข่าวเมื่อ5 ปี 6 ปีก่อนได้ไหมครับที่รถตกตึก นะครับก็คือยืนอยู่ข้างนอกก็แหละนะดีที่คนยืนอยู่ข้างนอกนะครับ รถเข้าเกียร์อยู่ นะครับก็กดสตาร์ทเลย นะรถก็พุ่งตกลง ห้างสรรพสินค้าแต่ขอไม่อนุญาตเอ่ยชื่อห้างแล้วกันนะครับ ก็ความปลอดภัยทางโตโยต้าทุกรุ่นนี้ตอนนี้เป็นอย่างนี้หมดแล้วนะครับถ้าไม่เหยียบคลัตช์หรือเหยียบเบรกจะไม่สตาร์ทได้ อาจจะไม่สามารถแต่เกียร์ออโต้เนี้ยถ้าเข้าเกียร์ P อยู่นะครับ ถ้าเข้าเกียร์อื่นอยู่ที่ไม่ใช่เกียร์ P นะครับ มันจะสตาร์ทไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะเขาก็เปลี่ยนระบบมาแล้วเรียบร้อยนะไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะใหญ่กว่า Fortuner นะครับ Fortuner แค่ 7 นิ้วเอง นะครับตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เรียบร้อยทำการปลดล็อกจากทาง Toyota ให้แล้วเรียบร้อยนะครับครบจบเลยแค่ Apple CarPlay ได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับและที่สำคัญด้านบนแดชบอร์ดนะรอยจุดวางพระ จุดอุปกรณ์จับโทรศัพท์ไม่มี นะครับนี่เลยนะเกียร์ manual นะสวยๆมีที่วางแก้วให้ครบจบที่พักแขนมีให้ นะพี่นะครับ ตัว J พัดผมก็มีให้นะ <laughs> ผมเจอลูกค้าคนหนึ่งว่าไม่เห็นมีที่พักแขนเลยผมไปดูที่อื่นมานะครับอันนั้นน่าจะเป็นตัว low สุดแล้วมั้ง นะน่าจะเป็นตัว low สุดแล้วแต่ Toyota ถ้าเป็นรถปี 2020 ขึ้นมีทุกรุ่นนะครับที่มีตัวพักแขนให้นะครับเบรกมือ เสียงแน่นๆนะครับอยู่ในสภาพดีตัวเบาะเนี่ยก็ไม่ได้ขาดรีบตัว นะครับตัวไฟนะสว่างไสวใครจากไปเปลี่ยนเป็น LED เอาไปทำเองได้เลย นะครับและที่สำคัญที่ใส่แว่นนะครับกำมะหยี่อยู่ในสภาพดีแบบนี้ นะครับขออนุญาตปิดก่อนนะ โอเครถเข้าใหม่จริงนะยังไม่ทำการชมนะครับ โอเค มา <coughs> เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์อันนี้ผมก็สตาร์ทรถไว้อยู่เนาะจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์นิ่งๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับขนาด 2.4 ลิตร 150 แรงม้า เครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัว 4 ประตูนะครับบอกเลยว่าพุ่งกว่า 4 ประตูแน่นอนเพราะน้ำหนักตัวรถเขาเบากว่านะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับและที่สำคัญหัวน็อต เนาะตรงนี้เลยนะครับคมกริบนะทั้งบนและล่างนะครับ ฝากระโปรงติดตาโตโยต้ามาแต่ฝากระโปรงติดตาโตโยต้ามานี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ ของปลอมก็มีนะ ครับ ร่องการใช้งานมีพี่ นะครับร่องการใช้งานมี นะครับห้ามใหม่มาใหม่มาแสดงว่ามีการผ่านการทำสีมาแน่นอน นะครับคันนี้ครบจบนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติแล้วเรียบร้อยนะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่า เนาะและที่สำคัญนะครับนี่เลยหัวน็อตสวยๆนี่ครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้นะครับไม่จำเป็นต้องรอ2ปีนะแล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เป็นเซ็นมาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกัน นะครับคานด้านหน้าร่องการใช้งานเห็นได้ชัดนะครับตัวกิฟตัวอะไรอยู่ครบ นะครับตัวกิฟตัวอะไรอยู่ครบ แน่นอนนะคันนี้ถือว่าโอเคเลยแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาด ใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่านะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยๆแบบนี้นะครับผมขอย้ำรุ่นอีกทีแล้วกันนะครับ Toyota Revo 2.4 NT Smart Cab Z Edition นะครับปี 2021 นะครับ เลขไมล์ 50,000 เท่านั้น ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะราคาดีด้วยแล้วราคาแค่ 399,000 นะครับอยากได้แค่ติดต่อหาผมด่วนๆนะครับฝากกด Subscribe ด้วยสวัสดีครับ